สวัสดีครับพี่น้อง ผมดาเนียล นาสุนิน มื้อนี้วันที่ 19 เดือน 5 2024 ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับมื้อนี้ แต่ก็เป็นมื้อแลงแหละครับ เพราะว่าผมก็ได้ออกไปขับอูเบอร์ตอนเช้า พอดีขับอูเบอร์มาแล้วก็เลยมีเวลาว่างๆ ก็เลยจะมาหนุนใจพี่น้องเรื่องพระคำของพระเจ้าเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์เนาะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามตานินมา ขอให้พระเจ้าอวยพรท่าน ให้ท่านนั้นได้พระพร 100 เท่า ผู้ที่ติดตาม และก็ผู้ที่กดไลค์กดแชร์ และก็ผู้ที่บ่ได้กดไลค์กดแชร์คือกัน ขอให้ได้พระพรนั่นนะเกิน 100 เท่าพุ้นละไป ผู้ที่บ่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ดี <laughs> ขอบคุณพระเจ้า ขอมาในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน ฮาเลลูยา ตานินจะมาหนุนใจพระคำของพระเจ้า เรื่องใดวะติ เรื่อง Lucifer พระเจ้าสร้างขึ้นมานี่ สร้างขึ้นมารับใช้พระเจ้า แต่ความจริงแล้วนะ พระเจ้านะให้ Lucifer นี่มาคุ้มครอง มาปกปักรักษามนุษย์อยู่ในสวนอีเดน ก็คืออาดัมกับอีวาเนาะ ให้มาปกปักรักษา แต่ว่าผลสุดท้ายนะมาล่อลวง ล่อลวงอีวากับอาดัมนี่นะ ให้กินผลไม้ที่พระเจ้าถูกห้าม แล้วก็มนุษย์ตกอยู่ในความบาป หลายๆ ท่านก็มีความอยู่ในใจว่า เป็นหยังพระเจ้าบ่ทำลาย Lucifer ไปตอนที่แรกเลย อยู่ในจิตใจของพี่น้องนะ ความเข้าใจของผมนี่นะ ทุกสิ่งอย่างนะเป็นแผนการของพระเจ้า เฮาบ่ฮู้ มีแต่พระเจ้าฮู้เท่านั้น พระเจ้าบ่ฮู้บ่ว่าเวลาสร้างมนุษย์ขึ้นมานี่นะ มนุษย์จะกระทำบาปนี่ พระเจ้าบ่ฮู้บ่ ฮู้ทุกอย่าง และพระเจ้าบ่ฮู้บ่ว่า จะสร้าง Lucifer มาເປັນຜູ້ຮັບໃຊ້ນີ້ນະ ພະເຈົ້າບໍ່ຮູ້ວ່າ ບໍ່ວ່າ Lucifer ນີ້ຈະຫັກຫຼັງພະເຈົ້າ. ພະເຈົ້າຮູ້ ອັນນີ້ນະ ພະເຈົ້າຮູ້ທຸກຢ່າງພີ່ນ້ອງ. ພະເຈົ້າຮູ້ຕັ້ງແຕ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ສ້າງ Lucifer ຂຶ້ນມາອີກ ພະເຈົ້າຮູ້ດີນະ. ເປັນຫຍັງຈຶ່ງວ່າຊັ້ນ? ມະນຸດເຮົາຄືກັນ ເພິ່ນສ້າງມະນຸດເຮົານີ້ ເພິ່ນກໍຮູ້ ມະນຸດເຮົານີ້ຈະໄດ້ກະທຳບາບນີ້ ເພິ່ນຮູ້ຄືກັນ. ເອສາຍາບົດທີ 49 ຂໍ້ທີ 1 ເຖິງຂໍ້ທີ 5.
อิสยาห์บทที่ 49 ภารกิจของผู้รับใช้ โอ แผ่นดินชายทะเล จงฟังข้าพเจ้า ชนชาติทั้งหลายที่อยู่ไกล จงตั้งใจฟัง พระยาเวห์ทรงเรียกข้าพเจ้าตั้งแต่ในครรภ์ พระองค์ทรงตั้งชื่อข้าพเจ้าตั้งแต่อยู่ในท้องมารดาข้าพเจ้า พระองค์ทรงทำให้ปากของข้าพเจ้าเหมือนดาบคม พระองค์ทรงซ่อนข้าพเจ้าไว้ในร่มเงาพระหัตถ์ของพระองค์ พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้าเป็นลูกศรขัดมัน พระองค์ทรงซ่อนข้าพเจ้าไว้ในแหล่งของพระองค์ และพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า เจ้าเป็นผู้รับใช้ของเรา อิสราเอล ผู้ซึ่งเราจะสำแดงศักดิ์ศรีของเราเอง แต่ข้าพเจ้าเองกล่าวว่า ข้าพเจ้าเหนื่อยเปล่า ข้าพเจ้าเปลืองแรงของตัวเองเสียเปล่าและอนิจจัง แต่แน่ละ สิ่งที่ควรเป็นของข้าพเจ้านั้นอยู่กับพระยาเวห์ และค่าตอบแทนของข้าพเจ้าอยู่กับพระเจ้าของข้าพเจ้า และบัดนี้พระยาเวห์ตรัส คือพระองค์ผู้ทรงปั้นข้าพเจ้าตั้งแต่ในครรภ์ให้เป็นผู้รับใช้ของพระองค์ เพื่อนำยาโคบกลับมาหาพระองค์ และเพื่อรวบรวมอิสราเอลมายังพระองค์ เพราะข้าพเจ้าได้รับเกียรติในสายพระเนตรของพระยาเวห์ และพระเจ้าของข้าพเจ้าทรงเป็นกำลังของข้าพเจ้า
ພະເຈົ້ານີ້ຮູ້ຈັກເຮົານີ້ນະ ຢູ່ໃນທ້ອງແມ່ ພະເຈົ້າຮູ້ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ອັນນີ້ນະ. ເພິ່ນຢາກໃຊ້ອິສາຍານີ້ ພະເຈົ້າຮູ້ອິສາຍາແຕ່ຢູ່ໃນທ້ອງແມ່ ແຕ່ບໍ່ທັນໄດ້ເປັນຕົວຄົນພຸ້ນນະ. ເພາະສະນັ້ນ ເລື່ອງທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງນີ້ນະ ທີ່ພະເຈົ້າສ້າງມະນຸດຂຶ້ນມານີ້ ທີ່ພະເຈົ້າສ້າງທຸກສິ່ງທຸກສາລະພັດຂຶ້ນມານີ້ ເປັນແຜນການຂອງພະເຈົ້າທັງນັ້ນ. ແລ້ວ ທີ່ຄວາມຄ້າງຄາໃຈທີ່ພີ່ນ້ອງຄິດນະ ວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ພະເຈົ້າຈຶ່ງບໍ່ທຳລາຍ Lucifer ນີ້ໃຫ້ມັນດັບສູນໄປ ບໍ່ໃຫ້ມີ Lucifer ບໍ່ໃຫ້ມີຊາຕານທີ່ຕໍ່ສູ້ກັບພະເຈົ້າ ແລະກໍຕໍ່ສູ້ກັບຊາວຄຣິສຕຽນນີ້ນະ. ເຫດຜົນອັນທີໜຶ່ງສຳລັບຕານິນທີ່ເຂົ້າໃຈຢູ່ໃນພະຄຳພີນີ້ນະ ຖ້າວ່າພະເຈົ້ານະ ທຳລາຍຊາຕານໃຫ້ໝົດສິ້ນໄປຕອນທີແລກ ແລ້ວມະນຸດພວກເຮົານີ້ນະ ຈະໄດ້ຮູ້ທີ່ໄປທີ່ມາໄດ້ຈັ່ງໃດລະ ວ່າເຮົານະມາຈາກໃສ? ດຽວກໍວ່າມາຈາກລີງ ມາຈາກຄ່າງໄປຄືພວກນັກວິທະຍາສາດເພິ່ນເວົ້ານີ້ແຫຼະ. ມັນບໍ່ເປັນແນວນັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ເພາະສະນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນຈຶ່ງໄດ້ເວົ້າໃສ່ຊາຕານ ຕອນທີ່ລ່ອລວງອີວາໃຫ້ກິນຜົນລະໄມ້ນີ້ນະ. ຕໍ່ໄປນີ້ນີ້ນະ ເພິ່ນຈະໃຫ້ຜູ້ຍິງນະ ເປັນສັດຕູກັບເຈົ້າ ແລະ ພົງພັນຂອງຜູ້ຍິງນະ ຈະເຮັດໃຫ້ຫົວເຈົ້ານີ້ແຫຼກ ແລະກະເຈົ້ານະ ເຮັດໃຫ້ສົ້ນເທົ້າ ກໍຄືສົ້ນຕີນຂອງເຂົານະ ຟົກຊ້ຳ. ຢູ່ໃນປະຖົມມະການບົດທີ 3 ຂໍ້ທີ 15.
ปฐมกาลบทที่ 3 ความบาปครั้งแรกและการลงโทษ พระยาเวห์พระเจ้าจึงตรัสกับงูว่า เพราะเหตุที่เจ้าทำเช่นนี้ เจ้าจะต้องถูกสาปแช่งมากกว่าสัตว์ใช้งานและสัตว์ป่าทั้งปวง จะต้องเลื้อยไปด้วยท้อง จะต้องกินผงคลีดินตลอดชีวิตของเจ้า เราจะให้เจ้ากับหญิงนี้เป็นศัตรูกัน ทั้งพงศ์พันธุ์ของเจ้า และพงศ์พันธุ์ของนางด้วย เขาจะทำให้หัวของเจ้าแหลก และเจ้าจะทำให้ส้นเท้าของเขาฟกช้ำ
ແລ້ວບາດນີ້ເຫດຜົນທີສອງ ພະເຈົ້າໃຊ້ຄຳເວົ້າຂອງພະເຈົ້ານີ້ນະ ອອກໄປໃຫ້ສາສະດາພະຍາກອນ ຜູ້ທີ່ວ່າຂຽນພະຄຳພີຂຶ້ນມານີ້ນະ ໃຫ້ໄປສອນມະນຸດທັງໝົດຢູ່ໃນໂລກອັນນີ້ນະ. ຄຳຂອງພະເຈົ້ານະເປັນຜູ້ໃດ? ຄຳຂອງພະເຈົ້ານະເປັນພະເຢຊູ.
วิวรณ์บทที่ 19 พระเนตรของพระองค์เหมือนอย่างเปลวไฟ และบนพระเศียรของพระองค์มีมงกุฎหลายอัน พระองค์ทรงมีพระนามจารึกไว้ ซึ่งไม่มีใครรู้จักเลย นอกจากพระองค์เอง พระองค์ทรงฉลองพระองค์ที่ได้จุ่มในเลือด และพระนามที่เรียกพระองค์นั้น คือพระวาทะของพระเจ้า
ຄຳທີ່ວ່າໂມເສສໄດ້ຍິນ ຢູ່ໃນພະຄຳພີອົບພະຍົບບົດທີ 3 ຂໍ້ທີ 1 ພຸ້ນລະຂຶ້ນໄປ ຈົນຮອດຂໍ້ທີ 6.
อพยพบทที่ 3 โมเสส ณ พุ่มไม้ที่มีเปลวไฟ ขณะโมเสสกำลังเลี้ยงฝูงแพะแกะของพ่อตา คือเยโธร ผู้เป็นปุโรหิตของคนมีเดียน ท่านได้พาฝูงแพะแกะข้ามถิ่นทุรกันดารจนมาถึงภูเขาของพระเจ้าคือโฮเรบ ทูตของพระยาเวห์ก็ปรากฏแก่โมเสสเป็นเปลวไฟท่ามกลางพุ่มไม้ โมเสสมองดูเห็นพุ่มไม้นั้นมีไฟลุกโชนอยู่ แต่มิได้ไหม้ โมเสสจึงว่า ข้าจะแวะเข้าไปดูสิ่งแปลกประหลาดนี้ ว่าทำไมพุ่มไม้จึงมิได้ไหม้ เมื่อพระยาเวห์ทอดพระเนตรเห็นท่านหันมาดู พระองค์จึงตรัสเรียกท่านจากพุ่มไม้นั้นว่า โมเสส โมเสสเอ๋ย โมเสสทูลตอบว่า ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ พระองค์ตรัสว่า อย่าเข้ามาใกล้ที่นี่ ถอดรองเท้าของเจ้าออกเสีย เพราะว่าตรงที่เจ้ายืนอยู่นี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วพระองค์ตรัสอีกว่า เราเป็นพระเจ้าของบิดาเจ้า เป็นพระเจ้าของอับราฮัม พระเจ้าของอิสอัค และพระเจ้าของยาโคบ โมเสสปิดหน้าเพราะกลัว ไม่กล้ามองดูพระเจ้า
ໂມເສສເຫັນໄຟໄໝ້ພຸ່ມໄມ້ ແຕ່ວ່າພຸ່ມໄມ້ນະບໍ່ໄໝ້. ໂມເສສກໍເລີຍຢາກເຂົ້າໄປເບິ່ງວ່າສິ່ງແປກໆອັນນີ້ນີ້ແມ່ນອີ່ຫຍັງກັນແນ່. ບັດເຂົ້າໄປຮອດໃກ້ໆແລ້ວ ບາດນີ້ພະເຈົ້າລະເວົ້າກັບໂມເສສ ໂມເສສເອີຍ. ໂມເສສກໍເລີຍຕອບວ່າ ຂ້າພະອົງຢູ່ທີ່ນີ້.
ພະເຈົ້າເວົ້າວ່າທີ່ນີ້ເປັນທີ່ສັກສິດ ຢ່າເຂົ້າມາ ຖອດລອງເທົ້າເຈົ້າອອກ. ເຈົ້າກໍເວົ້າຢູ່ໃນຂໍ້ທີ 6 ນະ ວ່າເພິ່ນເປັນພະເຈົ້າຂອງພະບິດາຂອງເຈົ້າ, ພະເຈົ້າຂອງອາບຣາຮາມ, ພະເຈົ້າຂອງອິສະອັກ, ພະເຈົ້າຂອງຢາໂຄບ. ຄຳທີ່ໂມເສສໄດ້ຍິນນະ ແມ່ນພະເຢຊູ. ເພາະວ່າພະຄຳຂອງພະເຈົ້ານີ້ເປັນພະເຢຊູ ຢູ່ໃນວິວອນບົດທີ 19 ຂໍ້ທີ 13. ຄຳຂອງພະເຈົ້ານີ້ນະ ສາສະດາພະຍາກອນໄດ້ເອົາໄປສອນກັນນີ້ 4,000 ປີ ແລ້ວກໍມະນຸດພວກເຮົານີ້ນະ ຍັງກະທຳບາບໄປຢູ່ຕະຫຼອດ. ແລ້ວກະຈາກນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນກໍເລີຍນະ ຕັດສິນໃຈເອົາພະຄຳຂອງເພິ່ນນີ້ນະ ລົງມາເກີດເປັນມະນຸດ ບາດນີ້ນະ ຢູ່ໃນໂຢຮັນບົດທີ 1 ຂໍ້ທີ 1 ຂຶ້ນໄປ.
พระคริสตธรรมคัมภีร์ พระธรรมยอห์น ยอห์นบทที่ 1 พระวาทะทรงเกิดเป็นมนุษย์ ในปฐมกาล พระวาทะทรงดำรงอยู่ และพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้า และพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า ในปฐมกาล พระองค์ทรงอยู่กับพระเจ้า พระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งขึ้นมาโดยพระวาทะ ในบรรดาสิ่งที่เป็นอยู่นั้น ไม่มีสักสิ่งเดียวที่เป็นอยู่นอกเหนือพระวาทะ พระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิต และชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ ความสว่างส่องเข้ามาในความมืด และความมืดไม่อาจเอาชนะความสว่างได้
ເກີດມາລະໃຫ້ໃສ່ຊື່ວ່າເຢຊູ ກໍໄດ້ບັງເກີດມາຈິງ ເກີດກັບເມຣີ. ແລະພະເຢຊູນີ້ຄືຜູ້ໃດ? ພະເຢຊູນີ້ຄືພະຄຳຂອງພະເຈົ້າ. ເພິ່ນຈຶ່ງໄດ້ຮ້ອງວ່າພະເຢຊູນີ້ເປັນບຸດຂອງພະເຈົ້າ. ແຕ່ຄວາມຈິງແລ້ວນະ ພະເຈົ້ານັ້ນລະມາເກີດເປັນມະນຸດ. ພະເຈົ້າເປັນຜູ້ໃດ? ພະເຈົ້າເປັນພະວິນຍານ. ຢູ່ໃນຍອນບົດທີ 4 ຂໍ້ທີ 24.
ยอห์นบทที่ 4 พระเจ้าเป็นพระวิญญาณ และคนที่นมัสการพระองค์จะต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง
เขานมัสการพระเจ้านะโดยจิตวิญญาณและความจริง พระเจ้าเป็นพระเจ้าจริง พระเจ้าบ่เห็นตัว แต่มีจริง เพิ่นให้คำของเพิ่นนะมาบังเกิดเป็นมนุษย์ และเพิ่นฮ้องว่าลูกของเพิ่น แต่ที่จริงแล้วนะพระเยซูนะแม่นพระเจ้า พระเจ้านะบ่เห็นตัว แต่คำของเพิ่นก็บ่เห็นตัว แต่เอาคำของเพิ่นนะมาบังเกิดให้เป็นมนุษย์ ก็เลยเห็นตัว บางท่านก็ยังบ่ฮู้ว่า พระเจ้าคือผู้ใด พระเยซูคือผู้ใด มีคริสเตียนกลุ่มหนึ่งบ่ให้เว้าพระบิดา เรื่องการอธิษฐานนี่ และก็บ่ให้เว้าพระเจ้าอีก ให้เว้าแต่พระเยซูเท่านั้น เดี๋ยวนี้นี่เปิดโบสถ์กันอยู่ที่นครพนม มาจากต่างประเทศไปแหละ จากประเทศใดแล้วบ่ฮู้จักแหละ <laughs> ไปเปิดสอนว่าขอบพระคุณนี่ให้ขอบพระคุณพระเยซูเท่านั้น บ่ให้ขอบพระคุณพระบิดา แล้วก็ขอบพระคุณพระเจ้า แนวนี้ก็มีเด้ ถ้าจะถามว่า พระเจ้าคือบ่ทำลาย Lucifer พระเจ้านะทำลายเสร็จแล้วพี่น้อง อยู่ที่รอยเขียนของพระเยซู อยู่ที่ไม้กางเขน 1 เปโตรบทที่ 2 ข้อที่ 24
1 เปโตรบทที่ 2 พระองค์เองได้ทรงรับแบกบาปทั้งหลายของเราไว้ในพระกายของพระองค์ที่ต้นไม้นั้น เพื่อว่าเราจะตายต่อบาปได้ และดำเนินชีวิตเพื่อความชอบธรรม ด้วยบาดแผลของพระองค์ พวกท่านจึงได้รับการรักษาให้หาย
บาปทุกสิ่งทุกอย่างทุกสารพัดนะ เพิ่นเอาไปตรึงอยู่ที่ไม้กางเขน พระเจ้าทำสำเร็จแล้วเด้พี่น้อง ตอนนี้นี่ผีมารซาตานเนี่ยอยู่ใต้ก้องตีนของพระเยซูแล้ว บางท่านก็อาจจะคิดว่า อ้าว คันว่าพระเยซูปราบหมดแล้ว ก็คือว่ายังมาทำลายเฮาอยู่ซาตานนี่ อันนี้มันขึ้นกับพี่น้องเองนะครับ พี่น้องประกอบส่วนกับมันเนี่ยนะ มันจะมาแน่ อ่ะ บ่เคยนะ ประกอบส่วนกับซาตานเนี่ย บ่เคย ແຕ່ວ່າຢູ່ໃນຄວາມຄິດຂອງພີ່ນ້ອງນັ້ນນະ ມີຄວາມໂກດ ມີຄວາມໂມໂຫ ມີຄວາມຂີ້ຕົວະຫຼອກລວງ ເວົ້າບໍ່ຈິງໃຈ ເລື່ອງອັນນ່າ ສິ່ງທີ່ວ່າເພິ່ນຫ້າມນີ້ນະ ຢູ່ໃນໂຣມບົດທີ 6 ຂໍ້ທີ 16 ອັນນີ້ເລື່ອງຈິງເດ້ພີ່ນ້ອງ. พวกท่านไม่รู้หรือว่าถ้าท่านยอมตัวรับใช้เชื่อฟังใคร ท่านก็เป็นทาสของผู้ที่ท่านเชื่อฟังนั้น คือเป็นทาสของบาปซึ่งนำไปสู่ความตาย หรือเป็นทาสของการเชื่อฟังนำไปสู่ความชอบธรรม ຖ້າວ່າເຊື່ອຟັງຄຳຂອງພະເຈົ້າ ຜູ້ນັ້ນກໍເປັນຜູ້ທີ່ວ່າມີສິນທຳ. ເລື່ອງການກະທຳບາບນີ້ນະ ບາບທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງທຸກສາລະພັດນີ້ນະ ເປີດປະຕູໃຫ້ຜີມານຊາຕານມັນເຂົ້າມາໄດ້ບັດນີ້. ອ້າຍໂລກຮ້າຍນັ້ນລະເຂົ້າມາແລ້ວບັດນີ້. ໂລກໂຄວິດເອີຍ ໂຄວິດອີສັງ ໂຄວິດໃໝ່ໆ ໂຄວິດເກົ່າໆ ເຂົ້າມາເອີຍ ໂລກມະເຮັງບໍ ເບົາຫວານບໍ ໂລກສາລະພັດເຂົ້າມານີ້ ມັນໄປຫານັ່ງຢູ່ບ່ອນສຸຂະພາບທີ່ອ່ອນແອ ເຮັດໃຫ້ພີ່ນ້ອງນີ້ເປັນໂລກ. ອັນນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນວ່າປະກອບກັບບາບກໍຄືຄວາມຕາຍ. ແຕ່ວ່າເລື່ອງຄວາມໂກດນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ເລື່ອງຄວາມໂກດ ເລື່ອງການກະທຳທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງນີ້ນະ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຕາເວັນຕົກດິນນະ ຕ້ອງຂໍອະໄພຍະໂທດ ຕ້ອງຊຳລະບາບຕົວນັ້ນນະ ຕໍ່ໜ້າພະເຈົ້າ. ຢູ່ໃນອັນນ່າ ເອເຟຊັສ ເອເຟໂຊ ບົດທີອັນນ່າ 4 ຂໍ້ທີອັນນ່າ 26 จะโกรธก็โกรธได้ แต่อย่าทำบาป อย่าให้ถึงตะวันตกแล้วยังโกรธอยู่ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ໂກດໃຫ້ຮ້າຍຈົນເຖິງຕາເວັນຕົກ. ຕາເວັນຕົກກໍຍັງໂກດຢູ່. ຕາເວັນຕົກນະໝາຍເຖິງຫຍັງ? ໝາຍເຖິງຕາຂອງທ່ານນະຫຼັບໄປນີ້ນະ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຫຼັບໄປ. ເວລາເຮົາໂກດນະ ເຮົາຕ້ອງອະທິຖານຕໍ່ພະເຈົ້າ. ຢູ່ໃນອັນນ່າ ມາລາໂກບົດທີ 11 ຂໍ້ທີ 25.
มาระโกบทที่ 11 เพราะเหตุนี้เราบอกท่านทั้งหลายว่า เมื่อพวกท่านอธิษฐานขอสิ่งใด จงเชื่อว่าได้รับ แล้วพวกท่านจะได้รับสิ่งนั้น และเมื่อพวกท่านยืนอธิษฐานอยู่ ถ้าพวกท่านมีเรื่องกับใครจงยกโทษให้คนนั้น เพื่อว่าพระบิดาของพวกท่านผู้สถิตในสวรรค์จะทรงยกโทษความผิดของพวกท่านด้วย
เวลาเจ้าอธิษฐานอยู่หรือว่าเจ้าคิดพ้อนะ เจ้ากระทำบาปกับผู้ใด เพิ่นให้สารภาพบาปกับผู้นั้นนะ ผู้ใดแหละ ท้าวกอเอ๋ย ท้าวขอเอ๋ย ข้อยกระทำบาปกับเจ้าได้มื้อนี้ ข้อยฮ้ายให้เจ้าได้มื้อนี้นะ เจ้ายกอภัยโทษให้ข้อยได้เด้อ และข้อยก็จะยกอภัยโทษให้เจ้า อันนี้วิธีแก้พี่น้อง พี่น้องจะกระทำแนวใดก็ตาม กระทำหลิ้นชู้ผัวเมียเขาคือกัน สารภาพโลดต่อหน้าพระเจ้า ข้าน้อยกระทำผิดแล้ว แต่ว่าสารภาพแล้วแหละ บ่ไปกระทำอีกแล้วแหละ ถ้าไปกระทำอีกโย อันนั้นน่ะขึ้นกับพระเจ้าเด้อ ตานินบ่รู้จัก <laughs> อันนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าเรื่องการกระทำบาปนี่นะ ที่ว่าบ่ได้สารภาพบาปนี่ อย่าลืมนะพี่น้อง เวลาไปสวรรค์นี่ เพิ่นจะให้อยู่ข้างนอกนะ ทางนอกนั่นมีหมา อยู่ในพระคัมภีร์วิวรณ์ ก็คือพระนิมิตภาษาลาว บทที่ 22 ข้อที่ 15 นอกนั้นมีหมา ผู้เฮ็ดอย่างไรแหละ ผู้ไหว้รูปเคารพ โอ้ย บ่ได้ไหว้ดอกรูปเคารพนี่ แต่ว่ารูปพระเยซูนี่เต็มอยู่ในเฟซบุ๊ก โพสต์ออกไปเต็มอยู่ บ่ได้แม่นพระเยซูนะ อันนี้ ตอนนี้เว้าเรื่องจริงนะ บ่ได้ไหว้ แต่ว่าเอามาถืออยู่ในใจนี่ เอามาไว้อยู่ในตานี่ อยากเห็นว่าอันนั้นพระเยซู พระเยซูบ่แม่นรูปอันนั้น พระเยซูเป็นพระเจ้า พระเจ้าเป็นพระวิญญาณ พระเยซูอยู่บนสวรรค์พุ้นโตจริง อันนี้เรื่องจริงนะพี่น้อง ก็มีแค่นั้นแหละ เป็นหยังพระเจ้าจึงบ่ทำลาย Lucifer เพราะว่าพระเจ้านี่เป็นพระเจ้าที่ซื่อสัตย์ พระเจ้าเว้าแนวใดก็เป็นแนวนั้น บ่แม่นพระเจ้านี่ขี้ตั๋วนะ
ฮีบรูบทที่ 6 ฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงประสงค์จะแสดงให้บรรดาผู้ที่ได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาไว้เป็นมรดก รู้แน่ยิ่งขึ้นว่าพระดำริของพระองค์จะไม่เปลี่ยนแปลง พระองค์จึงได้ทรงยืนยันพระสัญญานั้นด้วยคำสาบาน เพื่อว่าโดยพระสัญญาและคำสาบานที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ เพราะพระเจ้าตรัสมุสาไม่ได้ เราผู้ที่หนีไปยึดความหวัง ซึ่งมีอยู่ตรงหน้าจะได้รับการชูใจอย่างมากมาย
แล้วก็อยากให้พี่น้องเข้าใจขึ้นนั้น ถ้าหากท่านใดฮะบ่เห็นดีในความคิดของตานิน และ ตานินก็บ่ได้เห็นดีความคิดของท่านคือกัน พวกเฮาทั้งสองก็ผิดคือกัน เอามื้อนี้ขอให้ พระคำของพระเจ้าไปฝังไว้จิตใจของ พี่น้องผู้ที่ฟังเนาะ ขอให้ พระองค์ เทพระพรลงมาให้พี่น้อง ผู้ที่ตามตานินมาที่จริงแล้วนะพระพรอยู่กับพี่น้องนี่ละ แต่ว่าเว้าให้ถึกใจพี่น้อง เพราะว่าอาจารย์หลายๆท่านเพิ่นสอนอ้ายพระพรเทลงมาเทลงมาแต่ความจริงพระพรอยู่ในหั้น พี่น้องเชื่อแล้วนี่นะเดี๋ยวนี้นะที่ตานินเว้านี่ พี่น้องจะได้พร ของพระเจ้าที่พระเจ้า ให้พี่น้อง ขอให้พระคำของพระเจ้าไปเกิดผล พี่น้องก็ไปรับใช้วางมือใส่คนป่วยหายวางมือใส่คนตายฟื้นครับผีก็ออก ขอมาในนามพระเยซูคริสต์เอเมนฮาเลลูยาเอเมน